ซื้อแหวนให้ใครคะ
ตัวเอง
<laughs>
ของขวัญวาเลนไทน์แพงจัง
แหละหนึ่ง
แหล่สองเลยละ
ซื้ออะไร
ดูซิว่าแบบมันใส่ประมาณ
ซื้ออยู่ได้ ซื้อตลอดเลย
ประมาณ
<laughs> ซื้อทุกวัน ซื้อทุกวันเลย ซื้อตลอด ตื่นเช้าก่อนนอนและตอนตื่น <laughs> ใช่ไหม
เฮ้ย แหวนอันนี้คือไซส์ที่บอกค่ะ
ซื้อตลอดเลยงงมาก
เยอะไปปะ
อุ้ยเปรี้ยว
จีซู
คือใครอ่ะ
แบ็คพิง
อ๋อ ซื้อแหวนให้ใครคะ
ตัวเอง
<laughs>
ของขวัญวาเลนไทน์แพงจัง ปวดหัว มันก็ต้องใส่เยอะๆอย่างเงี้ยน้องมอน
เออ อันไหนมีแล้ว
ไม่มีแบบเพชรเต็มเลย
อ๋อ แต่นอกนั้นก็มีหมดอันที่ไม่เพชร
แต่อันแบบเนี้ยที่มีแค่หัวมีสองอันแล้ว
อ้าวเหรอ
หัวเพชรมีสองอัน สีทองมีแล้วอันนึง โลอูลงเลิฟมีเต็มไปหมดอะ
ก็ love ไง เขาก็บอกอยู่ว่า love
เลิฟจริง
ฟัง
ไม่เอาไม่ถ่ายเดี๋ยวคนอื่นซื้อตาม
โอ๊ย ใครจะมาซื้อตามคนบ้าเท่านั้นแหละ เสียขนาดนี้อะ ภายใต้รอยยิ้ม มีน้ำตาซ่อนอยู่
มันต้องเจ็บอะมันจะได้จบไม่งั้นนะนอนไม่หลับ ตีสามอะพี่แนน
เวิร์น
ไม่ตียันตีห้าเข้าเว็บไซต์ Cartier เวิร์นเหมือนกัน่เพราะเหมือนมันไม่จบ
เวิร์นอยู เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าซื้ออะไรไปบ้าง อ่ะ แล้วเราก็ไปต่ออีกแล้ว
นี่คือแอบดูตัวเองได้ด้วยเหรอกล้องนี้
ใช่
โอ้โหจริงจังมากอะ
ถ่ายพี่สวยได้นี่มันก็สุดยอดแล้ว
หน้ากูตรงมากอะ
เออ
เออไม่บอกก่อนว่าจะถ่ายจริงจังขนาดไหน
ไม่สวยเราสวยนี่ก็สุดยอดแล้ว แต่คือมันสวยอยู่แล้วไง
จะเล่นกับกล้องอีคนดูอ้วกอีคนดูแดกข้าวอ้วก
โอ้ไปเลย เราไปไหนกันต่อพี่ริว
Next station คือไป Embassy เพื่อดูของนิดหน่อย
นิดหน่อยอีกแล้ว เมื่อกี้ก็แบบเบาๆ
ใช่ เจ็บแบบ
จุกๆไม่จุกหรอ
ไม่จุกไม่จุกเมื่อกี้ยังไม่จุกเมื่อกี้เนี้ย
ก็ได้
กำลังทำให้เราอารมณ์ดีเจ็บแบบนี้คือกำลังอารมณ์ดีไม่รู้สึกอะไรเยอะแยะอะไร
แล้วเจ็บแบบไหนคืออารมณ์เสีย
แบบหลายๆหลายๆหลายๆอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจหรอกไม่มีใครเข้าใจหรอก
ใครจะไปเข้าใจวะ ขนาดนี้แล้วตีสามยังไม่นอน ไลน์มาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ตื่นเช้าต้องถามว่าคืออะไรอ่ะ เดี๋ยววันไหนเอาให้ดู พิมพ์อะไรยังไม่รู้เรื่องเลย รีบจัด
รีบจัด หมอ คาน
ไออะไร I hate you
I I hate you
คุณพี่ ก็มาบ่อยจัด
เออเขาเห็นหน้าเขาเตรียมเปิดประตูเลย
เพราะว่าเบื่อกับการซื้อของของพี่ดิวนะ ที่เดินไปไหนก็ซื้อได้อีกแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> ซื้อมาอีกแล้วค่ะ
เพราะโมบอกว่าสวย
ก็มันควรกว่าทุกอย่างอ่ะ
แล้วมันใช่เรื่องวะ
มันใช่แล้ว อันเนี้ยมันใช่แล้ว
วันนี้อีโมอ่ะมันบอกให้ซื้อนาฬิกาเรือนนี้ มันบอกให้ซื้อหน้านี้ แล้วมันก็บอกแล้ว พอซื้อยังเดินออกจากร้านไม่ถึงสิบห้าก้าว
<laughs>
มันพูดว่า แล้วเดี๋ยวพอพี่ไม่ใส่ใช่ปะเดี๋ยวหนูก็ไปเอาของพี่มาใส่ นี่คือเหตุผลของมันเหตุผลเดียวเลยที่ยุให้ซื้อ
อ้าวไม่แต่มันสวยจริงๆอ่ะ
มันสวยแต่มึงก็ยุเพราะมึงมองว่ามันสวยสำหรับมึงด้วยไง
สำหรับพี่มันก็สวยอ่ะ ก็อย่างนี้แหละ ไม่ต้องซื้ออะไรเยอะ เพราะว่าพี่ดิวมีหมดแล้ว โอเคไหม <laughs> อยากได้อะไร
ว่าถ้าเทปเนี้ยตัดออกไปอ่ะ คนต้องด่าเราแน่เลยอ่ะ จริงๆ
แต่เราชอบปะ
กูไม่ได้ชอบนะ แต่อยากด่าก็ด่ากู
<laughs>
กูคือว่าถูกแล้วใช่ปะ
สวยแล้ว
มึงว่าชมพูสวยกว่าฟ้าปะ
สวยกว่า
ใช่ปะ
ถ้าถ้ามันมีสองอย่างให้หมดเลือกมันก็จะซื้อชมพู แต่ว่าเราอ่ะไม่ชอบสีชมพูหรอก
กูชอบสีชมพู
ดูทาก่อน
กูชอบสีชมพูทาด้าขาว
เหนื่อยมากเลยวันนี้ โคตรเหนื่อย เหนื่อยแบบไม่เมื่อยอ่ะ เพราะว่ารอคนนี้
กล้องอยู่ที่ใคร
ที่พี่ดิว
เหนื่อยมากเหมือนกัน
<laughs>
ไม่ใช่อะไรนะแบบของที่อยากได้
เมื่อไหร่จะหมดสักที
ทิ้งมันไปให้หมดภาระที่มี
ไปซื้ออะไรที่พาด้ามา
ซื้อกิฟต์โง่ๆต่างหูโง่
โง่ๆก็คือแบบเบาๆใช่ไหม
ๆใช่
จุกจิกจุกจิก
คำว่าโง่ๆอ่ะไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะหรือว่ามันโง่ๆคือแบบง่ายๆแบบเหมือนบางทีที่แบบไม่คิดอะไรอ่ะเวลาเราไม่คิดอะไรคือเราโง่ใช่ไหมล่ะ
ก็ซื้อเลย
เออไม่ใช่เวลาเราไม่คิดอะไรคือเราโง่ดังนั้นเวลาที่เราอ่ะไปเซเว่นดีกว่าหยิบอะไรมาก็คืออันนั้น
ก็แบบนั้นเลย
อันเนี้ยก็คือเราก็เลย
อีดอกหน้าตบสุด
เรา เออเราก็เลยบอกว่าเออซื้อต่างหูสำหรับใส่โง่ๆได้ไหม
เออ เย้ ทำไรอ่ะ
ทำหน้าอยู่มั้ง
อ้าวเหรอ เปลี่ยนสีผมแล้วนะจ๊ะ
เปลี่ยนอีกแล้วแม่
สีเขียว
นี่กล้องถ่ายในโทรศัพท์ติดไปไหม
ไม่มีไม่มี สีเขียว แล้วเมื่อกี้บอกพี่ต้องเว้ยนางโทรมา
อืม
บอกว่าเนี่ยทำผมอยู่กับพี่ดิว พี่ต้องมาถามว่าอ่ะเราเราลูกดิวทำสีอะไร สีเขียวอะเขียวแบบมะม่วง เออเลิศเดี๋ยวคนทั้งโลกก็ไปตามตามมันอีก
เขาก็เชื่อเนาะ ดูดิขนาดทำเขียวมะม่วงยังไม่ผิดเลยอะยังเลิศมาก
แล้วก็บอกว่าแกก็ถามว่าไปเรียนมาเป็นไงนู่นนี่นั่นใช่ปะก็บอกว่าเออพอทำได้แหละ
มันจะผิดปะ
พี่ดิวให้ให้ตังมาไปซื้ออุปกรณ์เตรียมเปิดแหละไอ้ลูกดิวมันเลิศแบบนี้แหละ ยอมใครจะไปเลิศเท่ามัน
ทำไมอะเลิศยังไง ที่อยู่เป็นสปอนเซอร์ให้อะเหรอ
เออ ก็ตอนแรกก่อนจะไปเรียนหนูถาม
ไม่เพราะว่าเงินที่ให้โมเอาไปเรียนแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ใช่ไหม
แล้วก็มาทำพี่
เปล่า รายได้ทั้งหมดที่โมทำขนตาหลังจากเนี้ย
อ๋อเป็นคนกูอ๋อจบจ้าเครื่องกล้องทิ้งเดี๋ยวนี้
เข้าดิวคนเดียว ขอบคุณมากนะโม หวังว่าการเปิดร้านของกูครั้งนี้มันจะคุ้มนะ
ไม่
มึงจะได้แค่หัวละห้าร้อยบาท
เกลียด
นอกนั้นกูกู
พี่จะให้ใครทำฟรีบ้าง
ฮะ
พี่ให้ใครทำฟรีบ้าง
ให้ใครทำฟรี
ให้หนึ่งคน
ให้หนึ่งคนทำฟรีไม่ได้เลยไม่ให้ วันนี้เราช้อปปิ้งพรุ่งนี้เราก็
ช้อปปิ้ง ช็อปแล้วช็อปอีกช็อปแล้วช็อปเออแต่พี่ทำผมแบบนี้ก็สวยดีนะ ยังสวยอยู่ปะ
ฮะ สงสารสงสารกูนี่แหละ เดี๋ยวตอนนี้หน้าเริ่มตกแล้วนะคะแค่รู้สึกว่า ต้องไป Thermage และ Ulthera หน้าแล้ว อืม
ร้อนอะ ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ได้ที่ไหนบอกเลย จ้า